ครับเด้อสวัสดีครับอยู่ผมนะครับโต้งฟางซิ่งเนี่ยเป็น อ่า การเตรียมตัวครับที่จะเคลื่อนย้าย ขบวนที่สองครับวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกาครับไปจาก นครสวรรค์ครับนครสวรรค์ไป โคราชครับไปโคราชนี่ครับเป็นเป็นสาลีครับสาลีลากพ่วงครับสาลีลากพ่วง ตอนนี้ฝนตกครับฝนตกก็เลยบ่ได้เดินทางครับ นี่คาดว่าก็ได้เดินทางครับเริ่มที่จะ เตรียมว่าล้างรถไปมันล้างใส่ใส่ฝนนี่แม่นบ่น้อครับนี่ผมก็ยังยังคิดอยู่สองจิตสองใจครับ หรืออาจจะบ่ล้างครับอาจจะบ่ล้างก็ได้ครับ นี่ก็เป็นรถเอ่อ เป็น แอล สี่สิบ ครับต่อพ่วงครับ ตัวกับเฟืองครับตัวบนก็เป็นตัว ตัวกับเฟืองครับตัวนี้เป็นตัวกระจายเฟืองร่วมเฟืองครับใหญ่เฟืองครับกะ สี่อย่างครับสี่อย่างแต่ตัวนั้นจะได้แค่อย่างเดียวครับตัวนั้นจะได้แค่อย่างเดียวนี่รูปแบบครับรูปแบบ ไปโคราชครับ โคราชไปไปถึงแล้วฝนตกก็เลยหยุดครับที่จริงว่าจะไปไปตั้งแต่เมื่อคืน ไปครับไปเดี๋ยวไปคืนนี้ครับผมผมต้องย้ายสี่เที่ยวครับ ย้ายย้ายสี่เที่ยว นี่ครับนี่ครับเป็นรูปแบบของตัวกับฟางจะใส่โซ่ครับจะใส่โซ่แล้วปั้นตีขึ้นมาครับโอ้อันนี้เจอแรงกดทับกันกระดิบเบี้ยวครับบิดเบี้ยว อันนี้ครับการเดินทางครับเดินทางคันใส่เป็น เป็นปิกอัพนะครับเด้อเป็นปิกอัพครับโอ้กล้องกระดิสั้นๆนะครับเด้อ โอ้ยกระดิสั้นคือเก่าแล้วครับ ชุดนี้ครับบ่ทันได้เช็คเลยครับบ่บ่ทันได้เช็คเลยเป็นก็เป็นเป็นหัวดุมเพาลอยนะครับเป็นหัวดุมเพา เพาลอยกันเป็นเพา L นะครับแล้วก็ แปลงขึ้นมาครับแปลงขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวต่ำครับ เป็นตัวต่ำ <laughs> โอ้โห จอดไปแต่เมื่อคืนนี่ครับโอ้ยบ่มีแนวหายหรอกครับบ่มีแนวหายหรอก อืมครับนี่ครับเตรียมครับเตรียมเตรียมที่จะเดินทางครับ นี่ครับของ เอ่อ เป็นสาลีครับสาลีอันนี้ก็ผสมครับ ขนเฟื่องก็ได้ครับขนฟางในทุ่งก็ได้ครับขนฟางไปขายก็ได้แล้วก็เคลื่อนย้ายรถครับก็ใส่ได้ทีละสองคันครับอ่ารอบแรกนี่ไปเป็น คูโบต้า L แอล ห้าสิบ ครับไปคันหนึ่งแล้วก็ เป็นคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด ไปครับไปทีเดียวครับก็ขึ้นไปสองคัน อ่าครับตอนนี้ครับไปเบิ้งที่บ้านครับไปดูที่บ้าน ก็เตรียมครับเตรียมตอนนี้ครับบรรยากาศฝนตกไปนะครับตกไปเมื่อสัก สักพักนี่ครับสักพักนี่อยู่ที่ ตำบลนครสวรรค์ออกครับนครสวรรค์ออก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าวยางฝ่าวยาง อ่า ผ่านบ้านพ่อตาครับเนี่ยผ่านบ้านบ้านพ่อเฒ่าครับสี่สี่ทับสี่หมู่สาม อันนั้นสี่ทับสามหมู่สามนะครับ นี่ครับนั่นเลยโอ้สั้นสั้นเนี่ยครับเด้อสั้นมาหน่อยเนาะ ผมผมก็บ่ก็บ่แน่ใจว่าสิสั้นบ่ ก็นี่ก็เป็นกะใส่รถยนต์ครับใส่รถยนต์เป็นรถที่ลากจูงครับ เสือกครับเสือกเสือกตอนนี้เหลือเหลืออยู่ครับนี่กะความโชคดีครับความโชคดีเลยคือว่าเหลืออยู่ เอ่อ จักสอบเอาไปแล้วสุดแรกสิบสอบ ก็เหลืออยู่หนึ่งสอบนำก่อนเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งสอบครับ หนึ่งหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกระสอบก็ก็เป็นสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดก็บวกอยู่สักแก้วว่าเอาไปสี่บ่แม่นครับเอาไปเอาไปแค่สามก็เป็นว่าเหลือเชือก เหลือเชือกเชือกนี้ที่กระสอบครับเหลือนี้ที่กระสอบ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นการต่อพ่วงครับเอานี่ต่อพ่วงเข้าไปครับ นี่ครับนี่นะแล้วก็ก้อนที่ติไปครับก็เซ็ตรถครับเซ็ตรถนี่นี่เป็น โอ้ก็เป็นตูดครับตูดตูดลาก L L สี่ เจ็ดครับ แตกครับแตกต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสือไหมครับนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเสือไหมก็ ค่อนข้างที่จะ นี่ครับนี่โอ้นี่นี่ครับนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเสือไหมครับแล้วเปลี่ยนหูหลากไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะบาดเจ็บหน่อยนึงครับบาดเจ็บเกิดจากหยังครับเกิดจากน็อตหลวมครับน็อตน็อตหลวม น็อตตูดหลวมนะครับนี่นี่นี่ครับนี่น็อตน็อตจับตูดครับ นี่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 ครับนี่ นี่น็อตจับตูดหลวมครับนี่นี่ฟังฟังนี่ พอหลวมปั๊บมันก็ดึงเสือแตกครับเป็นโบครับเป็นโบ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังไดก็บ่นั่นก็เลยต้องเปลี่ยนครับเลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสือ อ่าครับนี่ครับสิเตรียมครับนี่อีกสักหน่อยก็สิเตรียมตัวแล้วครับนี่เอาเอาเสือขึ้นครับเอาเสือขึ้นเจ็ดเจ็ดกระสอบ เสือขึ้นเจ็ดกระสอบครับก็สิเดินทางครับเดินทางต่อ ก็ช่วงนี้ก็เป็น ฝนหลงฤดูครับปลายฝนอาจจะเป็นปลายฝนต้นหนาวครับปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้ก็ทำใจครับทำใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันระวังนะครับเด้อครับระวังนะครับการเดินทางครับการเดินทางของแต่ละท่านครับเดินก็ให้ระมัดระวังให้ระมัดระวัง แล้วก็ผู้ที่ตากข้าวไว้ครับช่วงนี้โอ้เห็นเพื่อนๆครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นตากข้าวตากน้ำไว้แล้วก็ฝนฝนห่ำโอ้เป็นตาสงสารครับเป็นเป็นตาสงสาร เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้อาที่นำเสนอมา บางท่านก็ว่าอยากจะดูการเคลื่อนย้ายครับของโต้งฟางซิ่ง แล้วผมที่อัปเดตให้เบิ่งครับอัปเดตให้เบิ่งว่าการเคลื่อนย้ายคลิปแรกผมลงไปเป็นคลิปสั้นนะครับเด้อเป็นคลิปสั้นครับเป็น ใส่รถยนต์ครับ ลากพ่วงเป็นเมื่อกี้ครับลากพ่วงสาลี แล้วก็ ขึ้นรถไถสองคันครับอ่าถ้าชุดนี้ชุดนี้ขึ้นคันเดียวครับขึ้นขึ้นคันเดียว ขึ้นคันเดียวครับแล้วก็ไปกติเดินทางขึ้นนี่ครับ ก็ไป มืออื่นครับมืออื่นก็ที่ลงอยู่ที่โคราชครับโคราชเอาละครับเด้อสำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอบคุณครับที่รับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อครับเป็นคลิปที่สามครับคลิปต่อไปในการเคลื่อนย้ายครับ